ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงของชาวราศีพิจิกค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ เราก็จะเป็นดวงโดยรวมทั้งหมดนะคะ ไม่ได้อ้างอิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็เป็นไปได้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ในคลิปนี้ดูได้ทุกสถานะเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่แอบรักแอบชอบก็สามารถดูในคลิปนี้ได้นะคะ ในช่วงแรกเนี่ยกวางจะเปิดถึงความสัมพันธ์ เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าเกิด เหตุการณ์ที่กวางพูดไปค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยค่ะ ไม่แน่คำทำนายในคลิปนี้อาจจะเป็นคำทำนายของคุณโดยเฉพาะก็เป็นไปได้นะคะ กวางฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามกวางด้วยค่ะ ส่วนท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะ หรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ มาดูเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ วางเปิดไพ่ไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่4ถ้วยค่ะ ตามด้วย8ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ Queen of Wands ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูค่ะ สามารถดูวันที่เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ดูจากไพ่3ใบนี้ที่ขึ้นมานะคะ เหมือนคุณอาจจะมีความเบื่อ มีความเซ็งในความรักความสัมพันธ์นี้ ในคู่ของคุณนะคะ อาจจะเพราะว่าตัวเขานั้นน่ะโฟกัสอยู่กับเรื่องงานค่ะ ทำงานอย่างเดียวเลย ไม่ได้ให้เวลาให้กับคุณเลยนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นแบบเนี้ย มานาน มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ มันเหมือนมันแก้ไม่หายสักทีอะค่ะเหมือนเขาอาจจะมีการแบบแบ่งเวลาไม่เป็นก็ได้ หรือว่าในตอนนี้เขาอาจจะได้โปรโมชั่นขึ้นมาได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งทำให้เขายิ่งไม่มีเวลาใส่ใจกับคุณมากนักนะคะ เหมือนเวลาคุณ พูดอะไรไปแล้วเนี่ยเขาไม่ค่อยรับฟังปัญหาของคุณสักเท่าไหร่ แม้แต่เรื่องราวในชีวิตประจำวัน อาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้ เรื่องราวในชีวิตประจำวันที่คุณอยากจะแชร์กับเขาเนี่ย เขาก็อาจจะ ไม่ค่อยฟัง เหมือนเคย เมื่อก่อนมันต้องดีกว่านี้แหละ แต่ตอนนี้มันเฉยชาแล้วแบบเมินเฉยมากเกินไปนะคะ จนคุณรู้สึกท้อแท้ค่ะ รู้สึกผิดหวังในตัวเขา รู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าจะไปรอดแล้วคุณมีความรู้สึกอยากที่จะยอมแพ้เนาะ เนี่ยไพ่ 8ถ้วยถ้วยเปรียบเสมือนความรักความรู้สึกค่ะที่เรารู้สึกว่าอยากจะบอกลาอยากจะหันหลังหนีไปนะคะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็เป็นไปได้สถานการณ์ต่างๆที่กวางพูดมาเนี่ยมันอาจจะสลับกันได้นะคะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ค่ะที่ยุ่งอยู่กับเรื่องงาน จนลืมความรู้สึกของฝ่ายตรงข้ามนะคะทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะยอมแพ้แล้วเดินไปจากคุณก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็น มีเหตุการณ์อะไรสักอย่างที่ทำให้คุณไม่มีเวลาให้เขาก็ได้อาจจะไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวก็ได้เนอะมาดูต่อกันค่ะว่ามีเรื่องราวอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างค่ะมีไพ่ The Fool ขึ้นมาค่ะ5ดาบค่ะ แล้วก็ตามด้วย1ดาบนะคะ ดูเหมือน ความรักความสัมพันธ์เนี้ยจุดเล็กๆอ่ะที่เริ่มต้นเลยนะคะกวางคิดว่าความไม่เข้าใจกัน ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลนะคะไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนค่ะคือความไม่เข้าใจกัน ความเมินเฉยต่อความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง นะ คุณอาจจะเมินเฉยในความรู้สึกของเขาก็ได้หรือเขาอาจจะมีความเมินเฉยในเรื่องราวในชีวิตของคุณก็เป็นไปได้นะคะเห็นไหมคนหนึ่งพยายามที่จะหันไปดูอีกฝ่ายหนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งก็หัน หน้าหนีหันหลังหนีเมินหนีนะคะ หรือการที่คุณพูดคุยกันแหละ พยายามพูดคุยกันละ แต่มันก็ยังไม่เข้าใจกันสักที คุยเรื่องเดียวกันภาษาเดียวกันก็เหมือนเข้าใจไปคนละทิศคนละทางนะคะบางทีการที่พูดออกไปแล้วมีอารมณ์กันอีก อารมณ์แบบบึ้งตึงนะคะไม่ใช่อารมณ์แบบซาบซ่านนะมีอารมณ์แบบบึ้งตึงกันอีกนะคะ แล้วมันก็มีความห่างออกไป ในความที่อาจจะ หรือมันอาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ มีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็ต่างคนต่าง ไม่ได้สนใจที่จะเอามาพูดคุยกัน นะคะ ต่างคนต่างไปค่ะไปทางคนละทิศคนละทางทางซ้ายทีทางขวาทีนะไม่ได้สนใจก็คือเมินเฉยนะคะต่อปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วปัญหามันยังอยู่ไง ปัญหามันยังอยู่ไง อาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งเวลาไม่เป็นก็ได้นะคะแบ่งเวลาเรื่องงานนะคะ กับเรื่องที่บ้านนะหรืออาจจะเป็นเรื่องอารมณ์เอาเรื่องอารมณ์ที่งานเอามาใส่คนที่บ้านอะไรแบบเนี้ย นะพอมันมีปัญหาแล้วต่างคนต่างไม่ได้แก้ไขต่างคนต่างรู้สึกว่า ไม่จำเป็นที่ต้องแก้ไขอ่ะ ให้อีกฝ่ายนั้นอ่ะ อยู่กับตรงนั้นไปแหละ อยู่กับอารมณ์ตรงนั้นไปแหละอยู่กับปัญหาตรงนั้นไปแหละคงแก้ไขเองได้แหละ อารมณ์มันเป็นแบบนี้ค่ะ อารมณ์เหมือนแบบไม่รับผิดชอบอะ ไพ่ The Fool เป็นแบบนี้ค่ะไพ่ The Fool คือทำอะไรมักจะไม่ค่อยคิดถึงความรู้สึกของผู้อื่นนะคะทำอะไรตามใจตนเองหรือแม้กระทั่งคุณเนี่ยเป็นคู่กันเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากัน คุณไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อาจเป็นเรื่องราวใหญ่ๆก็ได้ แล้วก็ไม่ได้ปรึกษา คนที่บ้านเลย เนี่ย คือเป็นอะไรที่แบบตัดสินใจคนเดียวอะ ทำอะไรคนเดียวอะ โดยลืมนึกไปค่ะว่าเรา มีคู่คิดมีคู่ชีวิตอยู่นะ ปรึกษาคู่ชีวิตก่อนก็ได้นะบางที เราอาจจะลืมนึกถึงไปนะคะคุณพยายามที่จะพูดคุยกับเขาแล้วค่ะพยายามพูดคุยถึงปัญหาตรรกะด้วยเหตุด้วยผลนะคะแต่ว่ามันรู้สึกว่า มันยังไม่คลี่คลายเลยค่ะ คุณก็อยากที่จะตัดไปเลยแล้วกันถ้าอย่างนั้นอะถ้าเกิดว่าเหมือนเขาเนี่ยไม่ทำความเข้าใจคุณคุณก็รู้สึกว่าอยากที่จะตัดความสัมพันธ์นี้แล้วตัวเองเดินออกมา แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเลิกกันได้ง่ายๆอะนะคะ ตัวคุณนั่นอาจจะมีภาระร่วมกันมีธุรกิจร่วมกันอยู่นะคะมันก็เลยไม่ได้สามารถที่จะตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างได้แบบ ง่ายๆแบบดีดนิ้วแล้วก็ทำได้เลยอะไรแบบนี้นะคะมาดูเพิ่มเติมกันค่ะ มีไพ่7ถ้วยขึ้นมานะคะมีไพ่2ดาบขึ้นมาค่ะแล้วก็1เหรียญค่ะ ในตอนนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากทำกิจกรรมหลายอย่างมาก อยากทำอะไรหลายอย่างมากนะคะแต่ว่าพอจะทำอะไรแล้วเนี่ย อาจจะต้องมาปรึกษาคู่ของตัวเองแต่พอมาปรึกษาเนี่ยเขาก็ไม่ให้ความสนใจอะไรมากนักทำให้คุณขาดความมั่นใจในการตัดสินใจไป นะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว ทุกอย่างทำด้วยตัวเองนะคะแต่พอตอนนี้มันมีคู่เราก็อยากจะปรึกษาแต่ตัวคู่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้คำปรึกษาที่ดีมากนักเนาะ อาจจะไม่ค่อยสนใจทำให้คุณอาจจะมีความรู้สึกโดดเดี่ยวมากๆเลยนะอยากทำนู่นอยากทำนี่อยากทำนั่นบางทีกิจกรรมหลายๆอย่างที่คุณคิดเนี่ยก็คืออยากทำกับเขาแหละ อยากจะไปทานข้าวกันอยากจะไปเที่ยวกัน นะ แต่ก็ไม่ได้มี feedback กลับมาสักเท่าไหร่นะคะส่วนคนโสดนะคะกวางมองว่าในช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกนะเข้ามาให้เลือกเลย นะคะอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคิดไว้คนในอุดมคติก็เป็นไปได้คนที่คุณฝันถึงคนที่คุณคิดถึงอาจจะเข้ามานะคะแต่ว่า อยากให้ลองคุยก่อนอยากให้ลองเปิดใจก่อนให้รู้เรื่องราว รู้ background ของเขาก่อนนะคะนะแล้วก็ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีนะไพ่สองไม้เนี่ยไพ่สองดาบเนี่ยคือการ หา information เกี่ยวกับคนคนนั้นเยอะๆค่ะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาดูทิศทางความรักระหว่างคุณกับเขากันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะไพ่ใบแรกค่ะ เป็นไพ่5ไม้นะคะ ตามด้วย The World ค่ะ แล้วก็ไพ่ Strength ค่ะ ทิศทางความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ ต้องอาศัยการสื่อสารค่ะ คือการพูดคุยกันเยอะๆ ยิ่ง face to face ยิ่งดีค่ะ ยิ่งแบบเห็นหน้ายิ่งดีนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ย ให้ระวังค่ะ เรื่องของความใจร้อน การด่วนพูด พูดแบบไม่ค่อยคิดนะคะ พูดไปแล้วใส่อารมณ์เนี่ยค่ะ ถ้าพูดไปแบบนี้มีโอกาสพังเลยนะคะนะแต่ว่าถ้าเรามีการพูดคุยกันด้วยความเข้าใจกัน ด้วยความแบบใจเย็นๆนะกวางมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยจะไปได้ตลอดรอดฝั่ง นะคะ ดูแล้วอ่ะตัวคุณน่ะยังคงรักเขาอยู่นะ ยังรักเขาอยู่แล้วตัวเขาอ่ะก็เหมือนรู้สึกว่ายังขาดคุณไม่ได้นะคะ ยังอยากที่จะอยู่กับคุณอยู่ตลอดนะคะมีเรื่องมีราวอะไรเขาก็ยังนึกถึงคุณเสมอเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีด้วย นะคะถ้าการที่เราพูดออกไปแล้วเนี่ย มันบั่นทอนความรู้สึกดังเปลี่ยนละกันเปลี่ยนมาเป็นรับฟังละกัน ถามว่าวันนี้เธอเป็นอะไรไหมเธอเหนื่อยไหมแล้วก็รับฟังปัญหาเขาอย่างเข้าใจอย่างเปิดอกนะคะ นะแล้วกวางคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะไปดีขึ้นเดี๋ยวเรามาเพิ่มเติมค่ะว่ามีไพ่อยากบอกอะไรอีกนะ ขอมาอีกหนึ่งใบค่ะมีเด็กถือถ้วยค่ะ แล้วก็5ถ้วยค่ะ แล้วก็ Emperor ค่ะ อย่ามีอีโก้เยอะเลยค่ะ อย่าหยิ่งในศักดิ์ศรีมากเกินไปอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ พยายามปล่อยอีโก้นั้นออกไป อย่าไปเขินค่ะถ้าอยากที่จะพูดอะไรกับเขาสักทีอยากจะบอกเขาว่าคิดถึงอยากจะบอกรักเขาไม่ต้องเขินค่ะไม่ต้องแบบว่าศักดิ์ศรีมันเยอะนะคะพูดออกไปมันดูน่าอายหรืออะไรแบบนี้ ไม่ต้องคิดแบบนั้นค่ะยิ่งถ้าเกิดว่าคิดแบบนั้นอ่ะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันอยู่จุดนี้ได้ทะเลาะกันอีกได้นะคะแต่ถ้าเกิดเราแบบมีอารมณ์อร่วยบ้างนะคะลองเปลี่ยนคำพูดดูบ้างนะคะอ่อนหวานดูบ้างขี้อ้อนดูบ้างดูเด็กๆสดใสสดใส ความคิดว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ย มันจะไปในทิศทางที่ดีแน่นอน แล้วเรื่องราวอะไรในอดีตที่เคย โอ้ยสู้รบกันนักหนา ปล่อยวางลงเถอะค่ะ นะ วันเวลามันก็จะรักษาเราได้แหละ เนี่ยไพ่5ถ้วยเหมือนกับเรายังคงมองปัญหาอยู่เลยค่ะไม่หันหน้ามาเผชิญไม่หันหน้ามาพูดคุยค่ะ เราอย่าไปมองอดีตเราอย่าไปมองปัญหาตรงนั้นนะคะกลับมาแก้ไขปัญหาพร้อมๆกันเนาะนะ ถ้าก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่อยากที่จะพูดอยากจะมีฟอร์มอะไรแบบเนี้ยนะเราอาจจะต้องเป็นคนเป็นฝ่ายลดบ้างนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีทางออกที่ดีค่ะลองขอนิดนึงค่ะว่าเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้เนาะเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้คะ10ดาบตัวเขาก็ hurt เหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็เด็กถือไม้ค่ะ แล้วก็ตามด้วย7เหรียญค่ะ เขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะเขา hurt เหมือนกันนะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นความห่างเหินความไม่เข้าใจกันหรือว่าณตอนนี้คุณรู้สึกยังไงคุณรู้สึก hurt ยังไงเขารู้สึกได้นะ เขารู้สึกถึงความรู้สึกของคุณนะคะเขาอะอยากให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันสดใหม่อยู่เสมอเขาอยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะกระตือรือร้นไปกับคุณอยากที่จะจับมือคุณแล้วเดินไปด้วยกันนะนี่ นะคะ แต่ว่ามันก็ติดตรงที่ว่า ต่างคนอาจจะมี เรื่องของศักดิ์ศรี เรื่องของแบบฟอร์มก็ได้ นะคะเก๊กมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่ คิดถึงแต่ก็ไม่กล้าพูดว่าคิดถึงรักแต่ก็ไม่อยากที่จะเอ่ยปากอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยเขามักจะ เหมือนอะไรอ่ะเหมือนแบบให้คุณน่ะทำก่อน เขามักจะให้คุณทำเรื่องราวต่างๆก่อน นะคะ ถ้าคุณอยากที่จะรับฟังความรู้สึกเขาอยากที่จะให้เขาพูดถึงความรู้สึกคุณอาจจะต้องพูดเรื่องของความรู้สึกก่อน แบบสอนเขาอะนะคะ แบบค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วก็สอนเขาดีกว่าสอนเขา ว่าการที่มีความรักที่ดีจะต้องเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วเขาก็จะทำตามค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับคุณอยู่นะคะเขาไม่ได้อยากที่จะห่างหายไปไหนเนาะ เดี๋ยวกวางขอไพ่อีกหนึ่งใบค่ะเป็นไพ่แนะนำนะคะ มาดูไพ่ข้อความกันนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรที่เขาอยากจะบอกกับเราบ้างนะคะ ไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเราอ่านข้อความเก่าๆที่เราเคยคุยกันและทำให้เราเข้าใจเธอมากขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะเขาบอกว่าเธอควรได้พบเจอคนที่ดีกว่าและพร้อมสำหรับความสัมพันธ์นี้มากกว่าเรา มีความงองแงนิดนึงแหละเขาคนนี้นะคะ มาดูใบสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าบางครั้งเธอเองก็จริงจังมากเกินไป เราอยากให้เธอปล่อยวางบ้าง จำได้ไหมเอ่ยที่เราดูไปในเรื่องของทิศทางความรักอะค่ะ ดูเหมือนว่าตัวคุณน่ะมักจะเอาเรื่องเก่าๆมาคิดเสมอนะคะ มองแต่ปัญหามองแต่อดีตนะคะ ไม่หันมาเผชิญหน้ากับปัจจุบันแบบนี้ค่ะ มันก็ทำให้ ไปต่อยากอะค่ะ เวลาที่เรารู้สึกมีอะไรตะขิดตะขวงใจอะ มันทำให้เรา ออร่าเรา drop ลงอะ คนข้างๆอะมันจะรู้สึกได้ว่าเธอเป็นอะไรอะทำไมเธอรู้สึกหงุดหงิดตลอดเวลาอะไรแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเราอาจจะต้องเอาปัญหานั้นอะ drop ไว้วางไว้ อย่าไปนึกถึงมันนะคะนะเวลามันจะช่วยเราเยียวยาจิตใจเราเองนะคะแบบเรางอนน่ะงอนพร่ำเพรื่ออย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ค่อยน่ารักนะคะงอนแบบนิดๆหน่อยๆเล็กน้อยมันก็จะดูน่ารักกว่านะคะอ่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะของชาวราศีพิจิกในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะกวางฝากกดไลค์และกดติดตามกวางด้วยนะคะส่วนท่านใดสนใจอยากดูดวงส่วนตัวกวางนะคะก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างนะคะหรือไม่ก็สแกน QR code ด้านริมนี้นะคะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย